สวัสดีครับลุงโอนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเก้านะครับที่นี่จังหวัดสตูลนะครับอ่ะ คลิปนี้ขอมาคุยเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือสินค้าที่ขายดีที่สุดในช่องลุงโอนะครับก็คือเจ้าตัว Off-Grid Hybrid ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับนี่ตัวนี้ เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในช่องนะครับก็ในช่องลุงโอมีสินค้าขายอยู่ก็หลายตู้หลายประเภทนะครับก็คนที่ติดตามอยู่ประจำก็พอจะทราบอยู่บ้างแล้วนะครับมีชุดนนนาแล้วก็ Off-Grid Hybrid แล้วก็ตู้สลับไฟแล้วก็ตู้ combiner นะครับสำหรับตู้ Off-Grid Hybrid ห้าจุดห้า เค แล้วก็มี ห้า เค ด้วยนะครับมี ห้าจุดห้า เค ก็จะขายดีที่สุด เอ่อตู้นี้ได้ขายไปประมาณร้อยกว่าตู้แล้วนะครับที่ส่งไปให้ลูกค้านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายการทำงานคร่าวๆอีกสักคลิปนะครับนี่คือรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตู้ Off-Grid Hybrid นะครับเราใช้ตู้เบอร์สามนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกด้านล่างก็จะเจาะรูไว้สามรูนะครับก็จะแถมตัวกัน กันบาดสำหรับสายไฟไว้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ให้นะครับ ก็มีช่อง สายไฟบ้านเข้าไปช่องสายโซล่าเซลล์แล้วก็ช่องต่อออกมาจ่ายโหลดนะครับนี่ต่อกับปลั๊กพ่วงแบบนี้คือการต่อแบบแยกโหลดนะครับและด้านล่างก็จะมีพัดลมดูดลมร้อนจากด้านในเป่าออกนะครับด้านล่างก็มีแค่นี้ ด้านหลังก็เจาะรูสำหรับยึดติดกับฝาผนังไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สี่จุดสี่ มุม ส่วนด้านบน ก็จะมีหลอดแลมป์สามดวงครับที่คอยแสดงสถานะอยู่ ตรงแรกหลอดแลมป์หลอดแรกก็คือเอ่อเขียนว่าโซลาร์เซลล์ อันตรงกลางก็เป็นโหลดใช้งานนะครับหลอดนี้ก็จะติดอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดมีไฟออกจากตู้นะครับด้านนี้ก็เป็นการไฟฟ้านะครับสามหลอดแสดงสถานะตรงนี้ก็เป็นป้ายบอกว่าชื่อตู้ Inverter Off Grid Hybrid High Volt เอ ที เอส นะครับมี เอ ที เอส อยู่ในตัวนะครับตู้จะทำงานอัตโนมัติทุกอย่างนะครับเมื่อลูกค้าซื้อตู้ไปไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่ต่อสายสามจุดอย่างที่แจ้งนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน ลงมาก็จะเป็นสวิตช์ auto ตู้ก็จะเลือกใช้ไฟจากภาคโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดบิดมาการไฟฟ้าก็คือบังคับให้ใช้การไฟฟ้าถ้าเกิดเรามาอยู่ในโหมดการไฟฟ้าแบบนี้นะครับตู้ก็จะ เปรียบเสมือนใช้ไฟบ้านธรรมดานะครับไฟบ้านวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกเลยนะครับจะไม่เกี่ยวกับภาคโซลาร์เซลล์เราก็สามารถใช้ไฟได้เยอะนะครับใช้ได้ถึงประมาณสี่สิบแอมป์เลยทีเดียวนะครับเพราะเราใช้สายเมนในตู้เป็นสายเมนเบอร์หกนะครับ อ่า แล้วก็ ตู้จะเริ่ม สลับมาเป็นไฟภาคโซลาร์เซลล์เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับจะ ดีดมาเป็นไฟภาคโซลาร์เซลล์แล้วก็ทำงานไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับก็จะสลับมาให้เป็นไฟการไฟฟ้าก็คือไฟบ้านนะครับ เอ่อมีหลายท่านถามว่า อยากจะให้สลับ ช้ากว่านั้นหน่อยได้ไหมห้าโมงเย็นเปลี่ยนเป็นหกโมงเย็นหรือว่าหนึ่งทุ่มก็จากการทดสอบมาแล้วช่วงห้าโมงเย็นจะดีที่สุดนะครับถ้าเกิดหลังโมงเย็นไปมีแสงแดดก็จริงนะครับแต่ว่าแสงแดดความเข้มของแสงแดดมันน้อยแล้วนะครับก็จะได้แค่แรงดันนะครับกระแสก็จะได้น้อยก็จะทำให้ก็จะทำให้เจ้าบอร์ด พี เอฟ ซี ที่อยู่ในตู้ทำงานหนักนะครับอาจจะทำให้บอร์ด พี เอฟ ซี เสียหายได้ ก็ตั้งช่วง อย่างที่เราตั้งไปให้นะครับแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นจะเป็นไฟภาคโซลาร์เซลล์คำว่าไฟภาคโซลาร์เซลล์ก็คือ จะดึงไฟจากภาคโซลาร์เซลล์มาใช้ก่อนนะครับถ้าเกิด โหลดมีเยอะไฟภาคโซลาร์เซลล์ไม่เพียงพอก็จะดึงไฟบ้านมาช่วยเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับนี่ด้านนะ ด้านภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ ส่วนเจ้าบอร์ด ห้าจุดห้า เค ตัวบอร์ดก็จะเป็นสีดำนะครับถ้าเกิดสังเกตนี่ก็จะมีไฟแสดงสถานะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับถ้าเกิดไฟสีฟ้านี่กระพริบแสดงว่าบอร์ดก็ error นะครับเราต้องทำการรีเซ็ตตู้นะครับการรีเซ็ตตู้การรีเซ็ตตู้ง่ายๆก็คือปิดโหลดทั้งหมดที่ตู้รับภาระอยู่แล้วก็ปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ปิดเบรกเกอร์การไฟฟ้านี่แล้วก็ทิ้งไว้สิบนาทีทิ้งตู้ไว้สิบนาทีให้เขาคายประจุนะครับเมื่อครบสิบนาทีเปิดเบรกเกอร์การไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มาสังเกตชิโนทั้งตัวล่างและตัวบนถ้าเกิดตัวล่างตัวบนมีแรงดันปกติเราก็ค่อยเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ตามไปแล้วก็ค่อยเปิดโหลดจ่ายโหลดตามไปเป็นลำดับต่อไปนะครับการรีเซ็ตตู้แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ก็ภายในตู้ก็จะมีประมาณนี้ครับมีพัดลมให้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับพัดลมระบายอากาศเรื่องความร้อนจะมีผลมากนะครับกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในตู้นี้นะครับภายในตู้จะค่อนข้างจะมีความร้อนเยอะนะครับเราต้องเอาพัดลมช่วยเป่าแล้วก็ดูดลมร้อนออกจากตู้นะครับอ่ะตอนนี้ผมได้ต่อระบบไว้เรียบร้อยนะครับไฟบ้านเข้ามาก่อนนี้อันนี้คือไฟบ้านปกติครับนี่เข้าไป ตรงที่เบรกเกอร์การไฟฟ้าส่วนตัวนี้ก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาของผมของลุงโอแรงดันจะจ่ายอยู่ประมาณสี่ร้อยโวลต์นะครับนี่ก็แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์สิบแผงครับต่ออนุกรมกัน มาเข้าตรงนี้นี่มาเข้าเบรกเกอร์ตัวสีเขียวเขียนว่าโซลาร์เซลล์นี่ก็เปิดเรียบร้อยเปิดเรียบร้อย มาเข้าที่วงจรกิจคู่ผสมไฟกันอยู่แรงดันจากโซลาร์เซลล์มากกว่าแรงดันจากไฟบ้านเขาก็จะดึงไฟจากภาคโซลาร์เซลล์ไปใช้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับสังเกตว่าชิโนตัวด้านล่างจะแสดงกระแสที่กินไฟบ้านเท่านั้นนะครับนี่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับชิโนตัวด้านบนจะแสดงกระแสที่ตู้จ่ายให้โหลดทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์ เพราะเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดโหลดนะครับ เดี๋ยวมาดูโหลดกันนี่ โหลดปลั๊กพ่วงนี้ต่อออกมาจากตู้นี้นะครับเห็นไหมครับนี่การต่อแบบนี้เรียกว่าการต่อแบบแยกโหลดการต่อแบบการต่อแบบแยกโหลดจะใช้งานง่ายนะครับ จะใช้งานง่ายกว่าการต่อไปทั้งบ้านนะครับแต่ต่อไปทั้งบ้านก็ได้นะครับแต่ แต่ว่าไฟที่ออกมาจาก นี่ตู้นี้ไม่ว่าจะต่อแบบแยกโหลดหรือว่าต่อแบบทั้งบ้านไฟที่ออกมาจากตู้นี้ผ่านอินเวอร์เตอร์มาแล้วถ้าเกิดเราไขควง test ไฟจิ้มทั้งสองเส้นนี้ทั้ง L และ N จะมีไฟทั้งสองเส้นเป็นเรื่องปกตินะครับไฟที่ออกมาจากตู้นี้ห้ามต่อลงดินเด็ดขาดนะครับห้ามต่อ ground นะครับไม่ว่าจะ N หรือไม่ว่าจะ L ห้ามต่อ ground ห้ามต่อลงดินนะครับตัวไฟอาจจะย้อนกลับไปที่บอร์ด High Volt ทำให้บอร์ดเสียหายได้นะครับ นี่ต่อที่ปลั๊กพ่วงตัวนี้ปลั๊กพ่วงตัวนี้ต่อไปที่กาน้ำร้อนทั้งสามตัวแต่ละตัวขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เทียบเท่ากับแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู หนึ่งเครื่องเลยนะครับนี่กินไฟพอๆเลยนะครับเผลอๆกาน้ำร้อนจะกินมากกว่านะครับนี่ ก็สมมุติเราเป็นแอร์หนึ่งเครื่องหนึ่งแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน พี ที ยู หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องสามเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเปิดกาน้ำร้อนทีละหนึ่งตัวนะครับ เปิดตัวนี้เลยตัวแรกนี่เปิดกาน้ำร้อนตัวแรกเห็นไหมครับไฟสีแดงขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากินกระแสยังไงนะครับด้านใน นี่ ดูชิโนตัวด้านบนเลยตัวด้านบนผมจะตั้งควบคุมกระแสอยู่ที่สิบหกแอมป์นะครับนี่ตอนนี้ไฟจ่ายให้โหลดอยู่ที่ หกจุดแปด แอมป์นะครับนี่แล้วก็มาดูตัวด้านล่างว่า กินไฟบ้านเท่าไหร่นี่ กินไฟบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับเห็นไหมครับ ส่วนที่ ต่างกันก็คือ ใช้ไฟจากโซล่าเซลล์นะครับพอไฟจากโซล่าเซลล์ไม่พอเขาจะดึงไฟบ้านมาช่วยแค่บางส่วนเท่านั้นครับเห็นไหมครับนี่คลิปนี้จะเห็นได้ชัดเลย จ่ายโหลดอยู่ที่ หกจุดแปด นี่ดึงไฟบ้านมาแค่ หนึ่งจุดแปด นะครับนี่ ก็อีก ห้า แอมป์ก็ใช้ไฟจากแสงแดดนะตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับก็แสงแดดอาจจะยังพระอาทิตย์ยังอาจจะยังไม่ตั้งฉากกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ พลังงานจากจากแสงแดดก็อาจจะได้ไม่เต็มที่นะครับ สิบเอ็ดโมงนี่แต่ถ้าเกิดบ้านหลังไหนที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์วัตต์เยอะของผมของผมใช้มาสามปีนะครับก็สามร้อยสี่สิบวัตต์เมื่อก่อน สามปีที่แล้วนะครับแต่ถ้าสมัยนี้อาจจะใช้หกร้อยวัตต์หรือว่าเจ็ดร้อยวัตต์พลังงานจาก แสงแดดก็จะได้เยอะกว่าที่มาจากหลังคาบ้านลุงโอนะครับนี่นี่คลิปนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ตัดไปการไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่จะดึงมาช่วยแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับส่วนที่ขาดเหลือนะครับถ้าเกิดแสงแดดเข้มกว่านี้ตรงนี้ก็จะลดลงนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาน้ำร้อนอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ หนึ่งตัวว่ากินไฟเท่าไหร่นี่กาน้ำร้อนตัวที่สองนะครับเปิดกาน้ำร้อนสองตัวแล้วเกิดกาน้ำร้อนสองตัวแล้วมาดูที่ว่าตู้จ่ายให้โหลดอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ แอมป์นะครับนี่เพิ่มมาแล้วเป็นเท่าตัว สิบสามจุดสี่ แอมป์ ดึงไฟบ้านอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า แอมป์นะครับนี่หรือว่า แปด แอมป์นี่ แปด แอมป์อันนี้แล้วแต่แสงแดดนะครับถ้าแสงแดดเกิดอ่อนเมฆมาบังเขาก็จะดึงไฟบ้านมาช่วยเพิ่มขึ้นนะครับอัตโนมัติทุกอย่างนะครับถ้าเกิดแสงแดดแรงขึ้น เอ่อเขาก็จะดึงไฟบ้านน้อยลงนะครับตาม ตามสภาวะความเข้มของแสงแดดนะครับโอเคการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาเปิด การน้ำร้อนอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ overload นะครับตู้จะป้องกันตัวเองนะครับเราตั้งชิโนตัวบนอยู่ที่ สิบหก แอมป์ชิโนตัวล่างอยู่ที่ สิบแปด แอมป์เจตนาของเราก็คือจะให้ตัวชิโนด้านบนตัดก่อนนะครับเพื่อความเสถียรของตู้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดการร้อนอีกหนึ่งตัว ตัวที่สามนะครับอ๋อตอนนี้เปิดตัวที่สามแล้วไม่เกินสามวินะครับเห็นไหมครับก็จะตัด มาใช้ไฟจาก ภาคการไฟฟ้านะครับนี่เพื่อป้องกันไม่ให้บอร์ดเสียหายด้านในแล้วก็ พี เอส ซี เสียหายนะครับ ยังไม่ถึงสามวินะครับพอผมเปิดการร้อนตัวที่สามปุ๊บประมาณหนึ่งวิหรือว่าสองวิเขาก็ตัดมาทันทีนะครับเป็นการไฟฟ้าเมื่อเขาตัดมาเป็นไฟการไฟฟ้าเราก็สามารถใช้โหลดได้อย่างต่อเนื่องจนเสร็จภารกิจของเรานะครับ ตัดมาเป็นการไฟฟ้าแบบนี้ก็คือใช้ไฟปกติเลยนะครับไม่ได้ผ่านบอร์ดทั้งสองตัวคือไม่ได้ผ่านระบบภาคโซลาร์เซลล์นะครับไฟบ้านวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาเลยก็ใช้โหลด จำง่ายว่าถ้าเกิดหลอดสีแดงสว่างแบบนี้ใช้โหลดได้ถึงสี่สิบแอมป์เลยนะครับก็คือใช้ไฟได้ตามปกตินะครับการน้ำร้อนใช้ได้สามตัวเปิดแอร์ได้สามเครื่อง ก็แค่อย่าให้เกินสี่สิบแอมป์ห้าสิบแอมป์ก็สามารถใช้ได้ก็คือกลายเป็นใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้ประหยัดไฟนะครับถ้าเกิดหลอดไฟสีแดงนี้เพราะว่าเราเผลอใช้โหลดเกินสิบหกแอมป์ไปในช่วงกลางวันนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืน ตู้ก็จะสลับมาใช้ไฟการไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับก็สังเกตได้เลยว่าพอหลังจากห้าโมงเย็นตู้จะดีดแป๊กมาเป็นไฟหลอดสีแดงการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อเราเผลอใช้โหลดเกินในช่วงแปดโมงเช้า ถึงห้าโมงเย็นใช้ช่วงเผลอใช้โหลดเกินและตู้เขาจะตัด ตัดเลยด้านในจะเป็นยังไงนะนี่มาดูนะครับ ดูชิโนด้านบนเลยเห็นไหมครับด้านบนจะขึ้นว่า error ก็คือตัด กระแสเกินที่เราตั้งไว้สิบหกแอมป์ชิโนด้านล่างยังไม่ตัดนะครับเพราะเราตั้งไว้สิบแปดแอมป์เจตนาของเราต้องการให้ตัวชิโนด้านบนตัดก่อนเสมอนะครับเพื่อระบบ ในตู้จะได้ไม่รวนนะครับนี่ เมื่อตัดแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราใช้โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าเราอยากจะกลับมาใช้ไฟภาคโซลาร์เซลล์แล้วในช่วงกลางวันนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเราก็ปิดโหลดให้หมดนี่เราปิดโหลดให้หมดตอนนี้ผมปิดโหลดหมดแล้วนะครับการน้ำร้อนทั้งสามตัวปิดโหลดหมด เราอยากกลับมาใช้ไฟภาคโซลาร์เซลล์เราแค่มาเปิดเจ้าตัวชิโนตัวที่เขา error หรือว่าเขาปิดอยู่ตอนนี้นะเขา off อยู่นะครับเพราะว่า เพราะว่ากระแสเกินจากที่เราสั่งให้เขา จำกัดอยู่ที่สิบหกแอมป์นะครับเราแค่เปิดตัวเขานะครับนี่ มาใช้นิ้วกดปุ่ม power ของเขานะครับกดหนึ่งครั้งนี่ก็จะขึ้นว่า off แบบนี้แล้วกดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับชิโนรุ่นนี้นะครับ นี่กดอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะหน่วงเวลาสามสิบวินะครับผมตั้งให้หน่วงเวลาอยู่ที่สามสิบวิตัวล่างก็หน่วงเวลาสามสิบวินะครับ เป็นการ เพื่อช่วยให้เจ้าบอร์ดที่เปิดครั้งแรกเจ้าบอร์ดทั้งตัวบนและตัวล่าง warm ตัวเองนะครับ boost ตัวเองก่อนที่จะจ่ายให้โหลดนะครับเดี๋ยวเรารอครบสามสิบวิชิโนก็จ่ายไฟออกมาตู้จะสลับมาใช้เป็นไฟภาคโซลาร์เซลล์นะครับสังเกตที่หลอดไฟด้านหน้าได้เลย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณนี่สี่วิสามวินะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้มาดูพอครบสามสิบวิเห็นไหมครับนี่ตัดมาเป็นไฟภาคโซลาร์เซลล์เมื่อหลอดไฟสีเขียวสว่างแบบนี้ก็แสดงว่าเรากำลังใช้ไฟ ภาคโซล่าเซลล์อยู่นะครับ ก็จะดึงไฟจากแสงแดดมาใช้ก่อน ถ้าเกิดโหลดเยอะ ไฟจากแสงแดดไม่เพียงพอก็จะดึงจาก ไฟการไฟฟ้ามาช่วยเพียงบางส่วนเท่านั้นตามต้นคลิปตามกลางคลิปที่ให้ดูกันแล้วนะครับนะ คลิปนี้ อธิบายค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แล้วการทำงานสำหรับตู้ off-grid hybrid หน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้นี่ด้านในเป็นการวางอุปกรณ์แบบนี้การต่อสาย main แบบนี้ การต่อสาย control แบบนี้ มีลุงโออยู่เจ้าเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับผม ได้ประกอบแล้วก็จำหน่ายขายอยู่เจ้าเดียวนะครับ ไม่มีสาขาไม่มีสาขาสองยัง ไม่มีสาขาสองนะครับมีลุงโออยู่เจ้าเดียวอยู่ที่สตูลนะครับเพราะบางครั้งอาจจะมี ผู้แอบอ้างว่าเป็นสาขาสองของลุงโอบอกในคลิปนี้เลยว่าไม่มีนะครับมี มีอยู่หนึ่งเดียวแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับลุงโอโซล่าเซลล์นี่ตรงนี้ถ้าเกิดคนที่ดูคลิปอยู่ประจำก็จะเห็นว่า มุมตรงนี้เป็นที่ถ่ายคลิปแล้วก็เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะประกอบตู้ของลุงโออยู่นะครับอ่ะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับสำหรับ ตู้ off-grid hybrid ห้าจุดห้า เค นี้หรือว่า ห้า เค นะครับหน้าตาตู้เป็นแบบนี้นะครับและการวางอุปกรณ์เป็นแบบนี้ แล้วก็หน้าหน้าตู้มีหลอดไฟประมาณนี้มีตัวอักษรสติกเกอร์หรือว่าสวิตช์บิดก็ประมาณนี้ มีแค่เจ้าเดียวหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังซื้อหาเลือกซื้ออยู่ว่าอยากจะใช้โซล่าเซลล์แต่ก็ยังไม่มีความรู้มากนักก็สามารถ ปรึกษา เอ่อ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรที่แจ้ง เอ่อด้านหน้าจอได้เลยนะครับนี่ก็ตู้เดียวจบนะครับซื้อแค่ตู้นี้ไปแล้วก็ซื้อเพิ่มแค่แผงโซล่าเซลล์ก็มาต่อแบบนี้ก็ใช้งานได้เลยอย่างที่เห็นอย่างที่ทดสอบให้ดูนะครับอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องหนูโซล่าซีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ